อ่ะมาต่อกันนะครับ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ยังเป็นความน่าจะเป็นอยู่ครับ เขาบอกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลคืออะไรลอตเตอรี่เนาะประกอบด้วยเลขโดดศูนย์ถึงเก้าจำนวนหกตัวนะครับ เวลาไปซื้อลอตเตอรี่เราอาจจะเห็นเลข หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า หก อันนี้ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบลอตเตอรี่ที่เราจะเจอนะครับ ในการประกาศผลสลากสลากจะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหากเลขโดดสองตัวท้ายตรงกับสลากที่เราซื้อ พูดง่ายๆถ้าเราถ้ามันออก เก้า ห้า ถูกปะ ถ้าเรามีสลากใบนี้อยู่ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า หก ถ้าเรามันออกเก้า ห้าเราถูกปะ ถูกกินเนาะ <laughs> ไม่ได้ไม่ไม่ถูกเนาะโอเคแต่ถ้ามันออกเก้า หกเป๊ะๆก็ ถือว่าถูกรางวัลครับเขาถามว่าซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบครับความน่าจะเป็นที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวคือขอให้มันเลขท้ายสองตัวตรงกับ ตรงกับเลขที่มันออกอะแค่นั้นเองนะครับ โอเคปะของให้สองตัวเราอะตรงกับที่เขาออกก็จะถูกแล้วเขาถามว่าความน่าจะเป็นเป็นเท่าไหร่ มีสลากหนึ่งใบความน่าจะเป็นที่ถูกเลขท้ายสองตัว นะครับคำถามก็คือ เลขท้ายสองตัวมีทั้งหมดกี่รูปแบบครับ ต่ำสุดคือเท่าไหร่ เออต่ำสุดคือศูนย์ ศูนย์ถูกไหมศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งไล่ไปดิศูนย์ สองจนถึงทั้งหมดสุดท้ายก็คือเก้า เก้าถูกไหม ทั้งหมดกี่ตัวครับ อันนี้เก้า เก้าตัวถูกไหมหนึ่งถึงเก้า เก้า เก้า เก้าตัวศูนย์ ศูนย์อีกหนึ่งตัวหนึ่งบวกเก้า เก้าก็คือหนึ่งร้อยป่ะ แล้วถ้าเรามีหนึ่งใบโอกาสที่เราจะถูกเลขก็เท่าไหร่หนึ่งในร้อยจบ เสร็จแล้วตอบข้อสองแค่นี้ครับ ข้อยี่สิบสองครับขึ้นมาสถิติกันนะครับเป็นหนึ่งในบทที่ต้องเก็บคะแนนให้ได้นะวันนี้มาพิจารณาข้อความครับเรียกว่าพิจารณาค่าทางสถิตินะครับข้อที่ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบสองนะนะครับ แต่กี้บางคนแบบงงมากนะจบเร็วมากเลยนะลอตเตอรี่ นะครับอ่ะมาดูกันนะครับเขาบอกว่าพิจารณาข้อความค่าทางสถิติกันเขาบอกกอไก่ครับเขาบอกว่า นะ ควอไทล์ที่สามมีค่าเท่ากับเปอร์เซนไทล์ที่เจ็ดสิบห้าเสมอ จริงเปล่านะฮะก็ต้องตอบว่าถูกต้องนะครับเพราะว่า มันคือตำแหน่งที่สามในสี่นะของข้อมูลทั้งหมด นะครับมีค่า น้อยกว่าเท่ากับเขาประมาณนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเรามองกันจริงๆเนี่ยถ้าเรามีตรงนี้อยู่นะฮะเราแบ่งข้อมูลออกเป็นสี่ส่วนเนี่ยนะครับตรงนี้คือตำแหน่งที่ควอไทล์ที่หนึ่งควอไทล์ที่สองควอไทล์ที่สามควอไทล์ที่สามจะชนะข้อมูลตัวอื่นเมื่อเรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้วประมาณสามในสี่นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เจ็ดสิบห้าก็คือแบ่งเป็นร้อยส่วน นะครับเขาชนะคนไปเจ็ดสิบห้าจากร้อยซึ่งมันก็คือสามในสี่มันเท่ากับเจ็ดสิบห้าในร้อยปะล่ะ เท่ากันนี่เท่ากันปะ เท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นก็ถูกครับเรียบร้อยอันนี้ให้ไวนะฮะ ต่อมาขอไข่เขาบอกว่า จริงเปล่าบอกว่า มัธยฐานของข้อมูลนะครับมีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเปอร์เซ็นไทล์ที่หกสิบของข้อมูลเสมอไอ้คำว่าเสมอเนี่ยระวังดีๆนะฮะ เราใช้ตัวอย่างข้อค้านขอไข่เนี่ยเป็นตัวปัญหาที่เราพี่เห็นหลายคนนะรุ่นพี่เราตอบผิดกันนะเพราะไปคิดว่ามัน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 ดูไม่ค่อยเกี่ยวกัน จริงๆ median เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่อิงอิงกับตัวเขาเรียกตัวนี้เรียกว่าตำแหน่งที่ของข้อมูลเนาะ quartile หนึ่ง quartile สอง quartile สามแล้วก็เปอร์เซ็นไทล์ต่างๆนะครับจริงๆ median คืออะไร median คือเปอร์เซ็นไทล์ที่ห้าสิบครับ เช่นเปอร์เซ็นต์ที่ห้าสิบมันเกิดจากการเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก นะครับเพราะฉะนั้นยังไงมันก็ต้องน้อยกว่า หรือเท่ากับ อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับอันนี้ก็เป็น fact อยู่แล้ว ชัดเจนทันปะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะตรงนี้นะครับ นะ เพนขอขอไข่ก็เลยถูกด้วยครับ คราวนี้คอควายเขาบอกว่า อ่ามัธยฐานของข้อมูลมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับค่าเฉลี่ย นะ median มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับอ่า ค่าเฉลี่ยจริงไหมอะนะครับ ข้อนี้ อย่างที่บอกต้องหาตัวอย่างข้อค้านให้เจอไอ้ครั้นจะไปสมมุติ เจ็ด สอง สาม แปดอะไรพวกนี้ก็เป็นตัวอย่างข้อค้านได้แต่ว่ามันจะเข้าล็อกนี้หรือเปล่า นะครับซึ่ง มันจะมีการที่เราเรียนเรื่องโค้งจำได้ไหม มันมีโค้ง ปกติถูกป่ะโค้งปกติเนี่ยมิวกับ median เท่ากันใช่ไหมครับ แต่มันจะมีโค้งประเภทหนึ่งอะฮะตบแบบนี้เป็นไงฮะเป็นโค้ง ตบเรายื่นมืออะไรขึ้นมา มือขวาเนาะเห็นตบปิ้วมาเป็นมือขวาก็เลยเป็นโค้งเบ้ขวานะครับ ซึ่งจุดสูงสุดของ ของตัวโค้งนี้จะเป็นตำแหน่งของโหมดนะครับ ถูกไหมแล้ว มัธยฐานอยู่สูงไม่ได้เนาะต้องอยู่ต่ำกว่านะครับแล้วก็ ค่าเฉลี่ยจะอยู่ตรงนี้มัธยะแปลว่ากึ่งกลางฐานว่าตั้งตั้งอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่าถ้าโหมดมันแห่มาอยู่ตรงนี้แล้วมัธยฐานต้องอยู่ตรงนี้ ในจุดที่ต่ำกว่า นะนี่คือ median นะครับ และนี่ก็คือมิว ถูกปะถ้าเกิดเราเรียงตำแหน่งของโค้งที่มันเบ้ขวาเนี่ย เราจะต้องได้ว่าถ้าเราเขียนนะโหมด น้อยกว่า median น้อยกว่ามิวพูดง่ายๆคืออะไรมิวค่าเฉลี่ยมากกว่ามัธยฐาน แต่ที่บอกว่ามัธยฐานมากกว่ามากกว่าเท่ากับค่าเฉลี่ยเสมอไม่เห็นจริงเลยเพราะเคนี้ค่าเฉลี่ยนั้นมากกว่าที่มากมัธมัธยฐานอีก นะครับเพราะฉะนั้นข้อคอควายก็เลยผิด นะฮะที่ถูกต้องถูกเสมอ ผิดขอแค่มีตัวอย่างเดียวที่ผิดข้อมูลเดียวที่ใช้ไม่ได้การกล่าว ว่ามันถูกถือว่าพังทันทีเราสรุปไม่ได้ในทางคณิตศาสตร์นะครับ เพียงข้อนั้นข้อนี้ตอบกและขอถูกเท่านั้นครับ สรุปนะ สรุปว่ากและขอ ถูกสองข้อเท่านั้นครับ จบครับ ข้อยี่สิบสามนี้เรียกว่าเอาคะแนนมาไล่ยีหัวนะครับคือเอาคะแนนยีแล้วอย่าเอาหัวหลบนะฮะ นักเรียนกลุ่มหนึ่งมีทั้งหมดห้าคนแต่ละคนมีอายุห้า หก สิบสามและหกปีตามลำดับ ห้า หก สิบสามแล้วก็หกปีตามลำดับนะครับ ข้อนี้ตอนสอบเสร็จใหม่ๆนะฮะ ลูกศิษย์ถามว่า พี่ณัฐครับข้อนี้เป็นงงมากว่าเป็นประชากรหรือว่าเป็นตัวอย่างนะครับนักเรียนกลุ่มหนึ่งมีทั้งหมดนะทั้งหมดแปลว่าอะไรอ๋อแล้วทั้งหมดห้าคน นะครับแล้วก็บอกมาห้าคนเป๊ะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้คือประชากรหรือตัวอย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ตอบ ใช้ทั้งหมดไหมเออใช้ทั้งหมดนะไม่ได้บอกว่ามีสิบคนสุ่มมาห้าคนหรือเลือกห้าคนมาถ้ามีคำพูดพวกนี้แปลว่าเป็นตัวอย่างเป็น sample นะครับจะต้องคิดอีกแบบหนึ่งนะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นประชากรแน่ๆนะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องคิดก็คือ หามิวก่อนนะครับสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเท่าไหร่เนี่ย บวกเก้าเป็นสามสิบ สามสิบหารด้วยห้านะครับซิกมา x หารด้วย n สามสิบหารด้วยห้าด้วยหกครับสอง โจทย์ถามหาความแปรปรวนครับ ตัดทิ้งได้ไหมอีคอนข้อสองข้อสามเนี่ยรูทหกรูทยี่สิบหกส่วนห้าเนี่ย ชัดเจนนะจำจำนวนเต็มใช่ไหม มิวก็จำนวนเต็ม กำลังสองไปแล้วติดรูทได้ไงอะไม่มาหรอกนะถ้าเกิดในห้องสอบทำไม่ทันนี่ตัดข้อสองข้อสามแล้วก็ข้อห้าไม่สามารถหาความแปรปรวนได้ทำไมจะหาไม่ได้วะหาได้ดิถูกปะ ความแปรปรวนคืออะไรซิกมา xi ลบมิว ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย n นะครับเพราะว่าเรากำลังสองตรงนี้แล้วฝั่งนี้เราไม่มีรูทนะครับ ด้วยความรวดเร็วครับห้ากับหกต่างกันหนึ่งกำลังสองนะหกกับหกต่างกันศูนย์กำลังสอง สิบกับหกต่างกันสี่ กำลังสอง ได้สิบหก หกกับสามกำลังสอง เก้า หกกับหกต่างกันศูนย์นะครับส่วนด้วย n หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับบวกเลขด้วยความว่องไวยี่สิบห้าบวกหนึ่งตอบยี่สิบหกส่วนห้าครับข้อนี้ตอบช้อย สี่ครับ ข้อยี่สิบสี่นะครับมาตามนัดนะฮะก็คือการแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับโรงงานผลิตสบู่แห่งหนึ่งผลิตรูปแบบกล่องแบบบลานะใส่พูดง่ายๆเป็นสบู่กล่องหนึ่งอ่ะ หนึ่งก้อนนะครับเขาบอกว่าในการศึกษาข้อมูลการผลิตพบว่าความน่าจะเป็นที่จะเกิดความผิดพลาดโดยผลิตกล่องสบู่ที่ไม่มีสบู่ก้อนก็คือ ไม่ใส่สบู่ครับพูดง่ายๆกล่องเปล่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับถ้าสุ่มตัวอย่างกล่องสบู่มาสิบกล่องจงหาความน่าจะเป็นที่ได้กล่องสบู่ที่ไม่มีสบู่ก็คือได้กล่องเปล่า สองกล่องอ่ะน้อยกว่าสองกล่องเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับอ่ะเขาบอกว่า ความน่าจะเป็นที่จะเป็นเท่าไหร่ฮะ กล่องเปล่า เท่ากับ ศูนย์ จุด เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่มีสบู่เท่าไหร่ ก็คือ ศูนย์จุดเก้าแปด ถูกปะ ก็คือเอาหนึ่งไปลบด้วยตัวนี้นี่ จริงๆถ้าเกิดเขียนให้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 มันดีไงจริงๆก็คืออันนี้คือความน่าจะเป็นที่ไม่มีสบู่มีและไม่มีบวกกันต้องได้หนึ่ง นะครับซึ่งก็ปกติ คราวนี้เขาบอกว่า ต้องการที่พบว่ามีกล่องเปล่านะฮะ ความน่าจะเป็นที่มีกล่องเปล่าอย่างน้อยน้อยกว่าสอง แสดงว่ามีได้เท่าไหร่บ้างอะ ความน่าจะเป็นนะโจทย์อยากรู้นะครับความน่าจะเป็นที่กล่องเปล่า เนี่ยจำนวนกล่องเปล่ามีเท่ากับสอง อ่าโทษทีนะครับน้อยกว่าสอง out of สิบจากทั้งหมดสิบเราก็แยกดิ นะข้อนี้ก็แค่แยกเคสคิดเลยนะครับมีอะไรบ้าง หนึ่งกล่องเปล่ามีเท่าไหร่ได้บ้างครับ น้อยกว่าสอง หนึ่ง ครบยัง ศูนย์ด้วยอ่าดีมากก็คือกล่องเปล่าศูนย์ครับ แล้วก็บวกกับความน่าจะเป็นที่เจอ กล่องเปล่าหนึ่งถูกปะ อ่ะเสร็จแล้วแค่นี้แหละครับ พี่กล่องเปล่าศูนย์คืออะไรอ่ะ สิบกล่องเลือกมาศูนย์กล่อง ไม่เป็นกล่องเปล่าเลย อ่าไม่มีกล่องเปล่าเลยถูกปะแม้แต่กล่องเดียว เพราะฉะนั้นไม่มีกล่องเปล่าเลยอีกล่องเปล่าจะโผล่มาได้ไหมไม่ได้ก็ยกกำลังศูนย์ไป ที่เหลือต้องเจอกล่องที่มีสบู่ก็คือ ศูนย์จุดเก้าแปด ทั้งหมดกำลังสิบ นะฮะแล้วก็มีกล่องเปล่าหนึ่งเลือกมาดิว่าสิบกล่องจะให้กล่องไหนอะเป็นหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องเปล่า นะครับแล้วความน่าจะเป็นที่เจออีกกล่องเปล่าก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง กำลังหนึ่ง แล้วก็จะต้องเจอกล่องที่มีสบู่ที่เหลืออีกเก้ากล่อง เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ รวมเลขกันครับมา เป็นเขาเรียกอะไรครับปัญหาของการคิดเลขแล้วนะ ตัวนี้สิบเลือกศูนย์ได้หนึ่งนะนี่ก็หนึ่งนะหนึ่งนี่ก็หนึ่ง ก็กลายเป็น ศูนย์จุดเก้าแปด กำลังสิบนะฮะ สิบคูณกับ ศูนย์ สิบเลือกหนึ่งได้สิบ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็ได้เป็น ศูนย์จุดสอง ถูกปะ ได้ ศูนย์จุดสอง อ่ะเพราะฉะนั้นพี่นัทจะดึง ศูนย์จุดเก้าแปด กำลังเก้าออกมาเพราะมันเป็นตัวร่วมที่ดึงได้เราดึงกำลังสิบไม่ได้เนาะ ก็กลายเป็น ศูนย์จุดเก้าแปด กำลังเก้า ดึงออกมาข้างในเหลืออะไร เหลือ ศูนย์จุดสอง ป่ะ แค่นั้นหรือเปล่า ไม่ใช่นะ เหลือ จุดเก้าแปด ด้วยนะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด แล้วก็บวกด้วย ศูนย์จุดสอง ดีมาก บางคนบอกเหลือหนึ่งนะ ไม่ได้เหลือหนึ่งนะคิดดูดีๆนะ เราดึงจุดเก้าแปดกำลังเก้าบางคนบอกไม่เหลืออะไรเลย อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ นะสองศูนย์นั่นแหละ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ถูกปะก็เป็น หนึ่งจุด หนึ่งแปด คูณกับ ศูนย์จุดเก้าแปด กำลังเก้า นะวิ่งไปดู มี choice ไหมมีครับ ตอบ choice สี่นะครับ เรียบร้อย ได้คะแนนนั้นเรียบร้อยแล้วครับ นะตอบ choice ที่สี่ เห็นเปล่าว่าปีนี้เรื่องความน่าจะเป็นเอ่ย เรื่องการแจกจ่ายความน่าจะเป็นออกมาให้โชคมาอย่างนี้ เรียกว่าให้โชคแล้วนะ เพราะว่ามันไปโชคโชคเลือดที่เรื่องแคลคูลัสแทนนะครับอ่ะเรียบร้อยครับ ข้อนี้ตอบ choice สี่ครับ อ่ะ ข้อสุดท้ายของปรนัยครับ ข้อที่ ยี่สิบห้า เป็นเวกเตอร์นะครับ อยู่ดีก็มาโผล่ตรงนี้นะฮะ สงสัยว่าลืมออกไปนะครับ อันนี้คือข้อสอบที่บอกว่าให้เวกเตอร์ เอ บี มาเป็น สอง ไอ ลบ สี่ เจ บวก เค อันนี้ให้เขียนในรูป matrix form มันจะได้ไม่ต้องมานั่งเขียน สอง ไอ ลบ สี่ เจ อันนี้คือข้อสอบเขียนมาให้ แต่เราจะไม่เขียนนะขี้เกียจเขียนไอ้ตัวของลูกศรนะครับ แล้วมันทำให้ปฏิบัติการต่างๆง่ายขึ้นด้วยนะครับ โอเค โจทย์ถามหาปริมาตรครับของทรงสี่เหลี่ยมหน้าขนานนะภาษาอังกฤษเรียกว่า parallelepiped นะครับที่มี A B A C A D เป็นสันนะครับ เราจะเห็นภาพว่ามันมี A จุดเริ่มต้นตรงนี้นะฮะ เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆมันขึ้นยังไง แต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ครับ ทรงสี่เหลี่ยมหน้าขนานมันก็จะขึ้นอย่างนี้ต่อนะฮะ ขึ้นอย่างนี้ต่อ ซึ่งคำถามคือต้องวาดรูปไหมในความเป็นจริง ไม่ต้องวาดก็ได้นะครับ แต่เนี้ยเกิดแล้ว เกิดแนวๆนี้แหละเนี่ย A B C D นะ อ่าสามเวกเตอร์เอามาชนกัน จะเกิดปริมาตรขึ้นมาเห็นไหมเห็นแทงน้ำที่เกิดขึ้นมานะครับ เรียก parallel pipe โอเค วิธีการทำง่ายมากเลยนะครับ เราจะต้องหาเวกเตอร์ทั้งสามเวกเตอร์ให้ได้นะ ก็คือ เอ บี ให้มายังให้มาแล้ว นะครับ เอ ซี ให้มายังไม่รู้ไม่มานะ เอ ดี ให้มายังให้มาแล้วคำถามคือ เอ ซี คืออะไรล่ะ ในห้องสอบนี่คือมันต้องไวขนาดนี้นะครับแล้วหายังไงอะคำถาม คือชอบนะข้อนี้มันสวย คือข้อโจทย์ A-Level ปีเนี้ยสวยทุกข้อเลย คือมันวัดอะไรนิดหน่อยนะจริงๆข้อนี้แทนที่จะวัดเรื่องปริมาตรนะ เป็นแอปพลิเคชันของ cross กับ dot ผสมกันนะครับ ก็ถามเรื่องปฏิบัติการเบื้องต้นเลยของเวกเตอร์ ถ้าเรามองออกเราจะรู้ว่า ตัวนี้คือตัวปัญหาว่า เพราะตัวนี้ให้มาให้มาแล้ว อ่ะ ติ๊กตอก ถ้านึกไม่ออกอ่ะให้ลองหาเองดูก่อนลอง pause ดูก่อนนะครับ แต่ถ้า pause ไม่ออกเฉลยปั๊บพอมันออกน้องจะเสียใจนะ จริงๆ เอ เอ ซี เกิดจากอะไรอ่ะ เกิดจากการเอา เอ บี ไปบวกกับ บี ซี ครับ เพราะว่าพอมันบวกกันปุ๊บชนปั้ง B หายเลยทันที ถูกปะเอา เอ บี กับ บี ซี ไปบวกกันได้เลย เพราะฉะนั้นเรา เอ บี กับ บี ซี ตัวนี้มาบวกกันได้เลยครับ ก็จะกลายเป็น สาม ลบสาม แล้วก็หนึ่งบวกสองได้สามครับ อ่ะ แล้วคราวนี้ไอ้ปริมาตรที่เราอยากรู้ในวันนี้ล่ะ มันจะหายังไงล่ะนะครับ วิธีการทำก็คือ เอาเวกเตอร์ทั้งสามอันมาใส่ det ครับ เอ บี ใส่สองลบสี่ หนึ่งไล่ไปสองลบสี่ หนึ่ง นะครับอ่า เอ บี คือ เอ ซี คือตัวนี้ถูกไหมคือสามลบสาม สาม แล้วก็ใส่ เอ ดี ครับหนึ่ง ศูนย์ สาม นะครับ ซึ่งมันคืออะไร มันคือ ผลคูณสามชั้นของเวกเตอร์นะครับ แล้วเนื่องจากเราไม่เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้หรอก B อยู่ตรงไหน C อยู่ตรงไหน D อยู่ตรงไหน จึงเกิดมาจาก U อ่ะ เอา เอ บี ไป cross กับเอา เอ บี ไป dot กับ เอ ซี cross เอ ดี หรือยังไงเราไม่เห็นภาพ เราจะต้อง det สีเขียวเนี่ย เครื่องหมายไอ้ตัวนี้คือ det determinant และเครื่องหมายสีชมพูตัวนี้คือ absolute เนื่องจากเรามองไม่เห็นภาพสามมิติ แปลว่าค่าของ det ก้อนนี้อาจจะออกมาติดลบหรือเป็นบวกก็ได้ แต่เอาแค่ขนาดมัน แค่นั้นเอง แต่ด้วยความฉลาดของเรา พี่ไม่รู้ว่าวันนี้โจทย์ตั้งใจหรือเปล่า แต่พี่คิดว่าโจทย์ตั้งใจดูจากการให้ช้อย ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งแน่นอน คือเก้าลูกบาศก์หน่วยแน่นอน เพราะอะไร เพราะมันมีสามอยู่ตรงนี้ จากสมบัติเดตเราสามารถดึงสามตรงนี้ออกมาได้ แล้วตรงนี้ก็จะเหลือหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่ง แปลว่าคำตอบเรา อีเนี่ย อีเดตเนี่ยเอามาหา เอามาคูณคูณคูณกัน บวกลบกัน ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มถูกไหมสามคูณจำนวนเต็ม ก็ต้องได้จำนวนเต็ม ซึ่งดูดีๆดิเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ มันตั้งใจค่าสิบสองมาเห็นปะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเก้า ซึ่ง key point มันมาจากการหา เอ ซี ซึ่งไม่ใช่ทุกคน น้องคิดว่าร้อยคนจากกี่คนจะหาได้ว่า เอ บี บวก บี ซี มันมักจะลืมกันใช่ปะ เพราะในห้องสอบเนี่ยตอบละตอบตอบเก้าน้องๆมั่นใจในตัวเองด้วยนะ ซึ่งมันเกิดจากชั่วโมงบินที่สูง คราวนี้ พี่หนูอยากคิดอะอยากคิดก็คิด ก็ตั้งเดทครับ ตั้งลงมาสองลบสี่เปลี่ยนเป็น r ลบสี่ถูกปะแล้วก็หนึ่ง บวกลบบวก หาเดทครับ ปิดสองตั้งมาปิดตัวนี้นะ ลบเก้าถูกปะ ปิดแถวที่มีสองหลักที่มีสองเป็นลบเก้า ปิดแถวที่มีลบสี่หลักที่มีสี่แต่หลักที่มีลบสี่ เก้าลบด้วยสาม หก ปิดแถวที่มีหนึ่งหลักที่มีหนึ่ง ศูนย์ลบด้วยลบสาม สาม ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ลบสิบแปด ลบลบสี่ บวกหกเป็น บวกยี่สิบสี่แล้วบวกสาม ลบสิบแปดบวกยี่สิบสี่ได้หก หกบวกสามได้เก้าเพราะฉะนั้นแปลว่าวันนี้เราเรียงเวกเตอร์ถูก มันเลยออกมาได้เป็นบวกเก้า แต่น้องก็จะรู้ว่าถ้าเราใส่เวกเตอร์สลับกันสลับแถวหนึ่งรอบ ค่า det เปลี่ยนหนึ่งครั้งเปลี่ยนเครื่องหมาย เพราะฉะนั้นแสดงว่าวันนี้เราเรียงเวกเตอร์ก็ถูกต้องค่าก็เลยออกมาเป็นบวกปกติให้เราก็ตอบเก้าจริงๆนี่ เรียบร้อยครับตอบเก้าตารางหน่วยครับจบ part อัตนัยแล้ว นะครับ หวังว่าจะเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วการทำข้อสอบเนี่ย น้องอย่าคิดว่าพี่ณัฐสอนง่ายแล้วคือข้อสอบมันง่าย ในห้องสอบถ้ามันง่ายเราต้องทำด้วยตัวเองให้ได้เริ่มบรรทัดที่หนึ่งให้ได้ แต่ว่าวันนี้พูดไปไม่ได้ให้เราใจเสียแต่ให้เราเตรียมพร้อมให้ได้ว่าการทำข้อสอบได้มันต้องครบ ถูกปะมันมีเวลาจำกัด แล้วเราก็ต้องพยายามเอาความรู้เรามาเปลี่ยนเป็นคะแนนให้ได้ในเวลาอันจำกัดอันนี้คือความยากแล้วถ้าเรา มีสมบัติเหมือนเขาเล่นเรื่องสมบัติเด่นในตัวด้วยถ้าพี่มองนะเออทำไมถึงเขาถึง กระโดดที่สิบสองล่ะเพราะสิบสองมันหารด้วยสามลงตัว อันนี้พี่มองว่ามันคือ intention ของคนออกข้อสอบ ก็ลองเรียนรู้กันดูครับแล้วถ้าติดตรงไหนก็ไปทบทวนดูนะครับแล้วถ้าติด เรื่องไหนที่เราคิดว่ามันยังไม่ได้จริงๆแนะนำให้ไปลองเรียนใหม่ดูนะครับถ้าเราจะเอาคะแนนบทนั้น นะครับตอนนี้ไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะไปทิ้งบทไหนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าปีหน้ามันจะออกเรื่องอะไรอีก เก็บทุกเรื่องให้ดีที่สุดครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการเฉลยข้อสอบ A-Level นะครับซึ่งเป็นข้อสอบจริงของปีล่าสุดนะครับน้องก็จะเห็นว่าข้อสอบ ต้องการคนที่มีพื้นฐานในเรื่องต่างๆที่แม่นยำนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของจำนวนจริงนะครับ น้องจะเห็นว่าเวลาทำข้อสอบจริงเนี่ยเรามีเวลากันอยู่แค่ประมาณสามนาทีต่อข้อเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าใครที่ยังพบเจอปัญหานะครับว่าเรายังไม่สามารถทำข้อสอบได้นะครับหรือว่าฟังตรงไหนของเพชรไม่รู้เรื่องนะครับก็อยากจะให้น้องลองกลับไปทวนนะครับไม่ว่าจะเป็นการกลับไปดูคอร์สเรียนที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับหรือว่าลองกลับไปดูซิว่าเรามีปัญหาตรงไหนเพื่อที่ในวันจริงนะครับเวลาเราเข้าไปเจอข้อสอบเราจะได้เอาชนะข้อสอบให้ได้นะครับ และถ้าน้องรู้สึกว่าถูกใจนะครับแล้วก็เรียนกับพี่เนี่ยสนุกมากเลยนะครับแล้วก็ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเทคนิคการคิดเลขได้ทริคในการทำข้อสอบต่างๆนะครับเพชรอยากจะแนะนำคอร์สครับที่จะช่วยให้น้องเนี่ยสามารถทำคะแนนในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนสอบได้นะครับกับคอร์สตะลุยโจทย์ครับทั้งหมดสาม book ด้วยกันนะครับโดยที่ เล่มหนึ่งนะครับจะเป็นเล่มที่พาน้องนะครับรื้อฟื้นความทรงจำเก่าๆนะครับ พาทำโจทย์พื้นฐานสิ่งที่หลายๆ คนหลงลืมไปนะครับ แล้วก็จะพาน้องเริ่มไปเจอกับสิ่งที่น้องหลายๆคนกลัวครับ ก็คือเจอกับข้อสอบรวมบทนะครับ ซึ่งในเล่มนี้จะเริ่มจับเวลาทำข้อสอบแล้วครับ ส่วน book ที่สองนะครับ เล่มนี้เป็นการ ตะลุยโจทย์แยกบทนะครับ ซึ่งเอามาจากข้อสอบจริงนะครับ ทุกสนามเลยนะครับ ที่เป็นข้อสอบที่ดีที่สุดในแต่ละบทนะครับ โดยพี่ณัฐจะมีการสรุปเนื้อหาสั้นๆนะครับ แยกเป็น section section ให้น้องจะได้สะดวกต่อการทบทวนนะครับ ก่อนที่เราจะพาทำกันในแต่ละบทนะครับ เล่มนี้สำคัญมากครับ และตะลุยโจทย์ book สามนะครับ เป็นข้อสอบยากจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ เล่มนี้เนี่ยเป็นการรวมข้อสอบที่มีความยากขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งนะครับ พาไปทำข้อสอบยากๆนะข้อสอบทุนคิง ข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์ ข้อสอบจาก textbook ที่กรรมการชอบเอามาออกเป็นข้อสอบ A-Level ให้น้องทำนะครับ ก็อยู่ในเล่มนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับน้องที่อยากจะเข้าคณะที่มีการแข่งขันสูง มหาลัยที่มีการแข่งขันสูง เช่น คณะหมอวิทยจุฬาอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ หรือถ้าเราอยากได้เลข A-Level เจ็ดสิบ ขึ้นไป book สามนี่ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่จะสามารถพาน้องทำคะแนนสูงๆได้ครับ และสุดท้ายนะครับ คอร์สยอดนิยมเลยนะครับ ก็คือคอร์ส Final Call ครับ อ่า Final Call มีทั้งหมด ห้า ฉบับนะครับ พาน้องเนี่ยจับเวลาทำข้อสอบ จุดประสงค์ของ Final Call ก็เหมือนกับ Mock Exam ที่น้องไปสอบกันนะครับ ก็คือจะช่วยทำให้น้องเนี่ย เข้าใจภาวะการสอบจริง เข้าใจความกดดัน เจอข้อสอบกับ unseen คือข้อสอบที่น้องไม่เคยเห็นมาก่อน ใครที่ทำข้อสอบเก่ามาหมดแล้วนะครับ แล้วอยากจะทดสอบความรู้ตัวเองนะว่าตัวเองแม่นยำแค่ไหน มีความพร้อมที่จะทำคะแนนแค่ไหนในห้องสอบนะครับ แนะนำ Final Call เลยครับ ในคอร์สนี้นะครับ มันจะเป็นการสอนเอาคะแนนนะครับ เราจะปล่อย trick ปล่อยเทคนิคในการทำคะแนนนะครับ ซึ่งหลักการสำคัญของมันก็คือการทำให้ถูกต้องและทันเวลานั่นเองนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับที่อยากจะอัพคะแนนเลขนะครับ ก็สามารถมาเรียนกับพี่ณัฐได้นะครับ ที่ mathbynutty dot com ครับ หรือว่า add ไลน์มาคุยกันนะครับ ได้ที่ at นะครับเครื่องหมาย at แล้วก็ mathbynutty นะครับ โดยถ้าบอกว่ามาจากคลิปเฉลยข้อสอบ A-Level ครับ น้องจะได้รับโค้ดส่วนลดนะครับพิเศษเลย ทักมาคุยกันได้เลยนะครับ